เอาโสรัจจะคือความเสงี่ยม ธรรมะคือความข่มใจ มันนี่ปล่อยออกมันอ่ามันเป็นบรรทัดเป็นบันไดเว้ายังขึ้นแต่ละคำมันมีคุณมันมีค่า เกาถือกบอลคันใส่ยาถือกโลกพอเหมาะแล้วพอเจาะสมควรเว้าก็จังเว้าสมควรเฮ็ดก็จังเฮ็ดเนี่ยมันมีความสมควรคำว่าสมควรคำว่าสมควรมันเลยสำคัญนะ สมควรแล้วว่าสำคัญกับการกับเวลากับสถานที่กับบุคคลอ่าเห็นไหมล่ะธรรมมันจะมาแบบนี้ ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ฝึกฝนอบรมตนไปทุกวัน ฝึกฝนเราอบรมตนเป็นตนไปทุกวันถ้าว่าฝึกฝนแล้วอบรมตนมันเลยเป็นของสำคัญ มันเลยว่าสติคือความระลึกรู้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมว่าตนนี้ควรปฏิบัติอย่างไร แต่มันตัวนี้มีมีอารมณ์และความรู้สึกตรงนี้ก็เป็นบทวินิจฉัย มีธรรมรักษาใจมีสมาธิรักษาใจมีปัญญารักษาใจให้เกิดความงามขึ้นมาเกิดความงามตัวเราได้เชยชมนะความงามตรงที่เรา สั่งสมตรงนี้นะเดี๋ยวไปกับว่างเดี๋ยวไปกับว่างเพราะว่าก็จังว่าเพราะเหตุกับจังเหตุมันสิบ่ฟุ้งนะนะมันเลยเป็นความงามในความสงบเกิดความเป็นความงามในความสงบมันเลยส่งผลเดี๋ยวนี้ ส่งผลให้พวกเรานี้สบาย รู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักสถานที่รู้จักบุคคลควรปฏิบัติอย่างไรนั่นธรรมะพระพุทธเจ้า